สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าอาจจะมองว่าเป็นสัตว์น้อยผู้น่ารักเนี่ยนะเห็นไหม เห็นไหม น่ารักไหมจ๊ะ มันน่ารักนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ก็น่ารักนะแต่เพื่อนๆเชื่อไหมหน้าตาน่ารักแบบนี้มาดูท่าทางไม่มีพิษสนนะจ๊ะแต่ว่าอันตัวเนี้ย ถ้าอึ่งอ่างเนี่ยถ้าเขาเข้าไปอยู่ใต้ต้นไม้นะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ย หน้าหนาวเนี่ยเราต้องคอยดูให้ดีจ้ะหน้าหนาวอากาศมันแห้งแล้งอ่ะ หน้าเนี้ย ภัยจะมาพร้อมหน้าหนาวหน้าฝนไว้เท่าไหร่นะหน้าฝนเขาสามารถทุกไปได้ ซุกไปได้ทั่วแต่ถ้าหน้าหนาวเนี่ยถ้าดินที่มันเป็นรูจุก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 หน่อยหนึ่งอ่ะแบบแบบเป็นเป็นรูรูผิดสังเกตรูเล็กๆอ่ะ ให้ท่านสังเกตไว้เลยว่าให้สงสัยไว้เลยว่าเนี่ยจะมีไอ้ตัวไอ้เนี้ยมันจะมุดลงไปอยู่ข้างล่างจ้ะ มุดลงไปอยู่ข้างล่างเขาไม่ได้กินรากต้นไม้ที่ทำให้ไอ้นี่นะ เขาไม่สามารถทำลายรากต้นไม้ได้นะเขาไม่ได้กัดรากต้นไม้กินหรืออะไรเนี่ยเห็นไหมเขามุดหายไปแล้วเนี่ยในนี้แล้วเนี่ยเนี่ยซุกในนี้แล้ว เนี่ยเนี่ยนะกลืนเลยไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูตัวเขาเนี่ยกลืนกับสีผิวเลยถ้าเขาอยู่อย่างนี้คือไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดเขา อากาศเย็นลงไปอีกเนี่ยเขาก็จะชัยลงไปใต้ล่างเลยจ้ะ เพื่อว่าอะไรรู้ไหมเพื่อว่าเขาก็ ให้ตัวเขาอบอุ่นน่ะแล้วรากต้นไม้อะมันจะคอนจ้ะเขาจะไม่อยู่กับที่เนี่ยเขาลงตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะชอนชอนรูไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้รากต้นไม้คลอนจ้ะ ทำให้รากต้นไม้คลอนแล้วก็จะจ่อยลงจ่อยลงจ่อยลงแต่ถ้าเขาอยู่อย่างนี้ไม่มีอันตรายจ้ะเขาเป็นสัตว์โลกที่อยู่ร่วมกับเราได้เนี่ยเห็นไหม และไอ้ตัวนี้ล่ะ ไอ้ตัวเนี้ยเพื่อนๆอาจจะมองเห็นแค่ว่าเป็นหนอนหนอนเคยเห็นแต่ตัวสีแดงๆใช่ไหมเนี่ย พอกลางวันปุ๊บเนี่ยสายๆเนี่ยประมาณสายๆแดดร้อนปุ๊บเขาจะลงมาอยู่โคนต้นไม้เลยจ้ะ ถ้าเราใจร้ายพอมืดๆอ่ะเราไม่ต้องไปใช้ยาฆ่าแมลงนะจ๊ะไอ้หนอนตัวเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเราไม่ได้ไปใช้ยาฆ่าแมลงจ้ะสงสารเขา เพราะว่าแค่ว่าสายๆอ่ะเขาก็จะลงอยู่โคนต้น และตอนเย็นเขาก็เขาก็จะขึ้นมาทำมาหากิน ส่วนใหญ่กลางวันนะเขาจะเนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มลงละลงมาซุกๆไว้อยู่โคนต้นเนี่ยวิธีการเก็บนะถ้าเราอยากเอาเขาออกนะเราก็จะไปดูต้นไม้ที่มีรอยใบแหว่งแหว่งแหว่งอ่ะ แล้วถ้า ถ้าเราไม่เก็บก็เดี๋ยวอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มมีขาแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยขาเขาเริ่มออกแล้วเนี่ยเขาก็จะไปเป็นผีเสื้อจ้ะ นั่นแหละ เกาะดีๆสิลูกเดี๋ยวจะร่วง ถ้ากินเขากินไม้อีนี้ตูดเขานะอีนี้ตูดเขานะถ้าเขากินไม้สีแดงตัวเขาก็จะเป็นสีแดงกินใบไม้สีน้ำตาลก็เป็นสีน้ำตาลจ้ะตัวเป็นสีน้ำตาลจ้ะเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆลองเลี้ยงดูได้จ้ะเดี๋ยวเขาก็เป็นผีเสื้อถ้าเราสามารถเลี้ยงอาศัยเข่งเลี้ยงไว้ได้แต่ว่าเราก็เลือกบอนต้นที่เรา มีเยอะๆอ่ะมีใบเยอะๆให้เขาจ้ะถ้าต้นสวยๆอย่างนี้เราก็อย่าไปนั่นจ้ะ เห็นไหม น้องสวยน่ารักน่ารักทุกตัวเลยไหมเอาไปไหนแล้วล่ะจุกๆมุดดินไปไหนแล้วล่ะลูกเอ้ย มุดดินไปไหนแล้วลูก จะมองว่าเขาร้ายไหมเขาก็ร้ายนะแต่ว่าพอเขากินอิ่มเขาด้านแล้วเขาก็ไม่กวนต้นอื่นจ้ะแต่ยายพินน่ะถ้า บ้านยายพินก็จะไม่ค่อยเก็บเขาหรอกปล่อยเขาถ้ามีเยอะจริงๆมันระบาดหนักๆจริงๆถึงจะเอาฆ่าเขาทิ้งมั่งจ้ะแต่ถ้าเกิดไม่นั่นจริงๆยายพินก็ปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ยจ้ะ เห็นไหมน่ารักไหม ต้นนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยเขาเรียกลูกไม้จ้ะ <coughs> ไม้เพาะจากเม็ด สวยงามมากไหม สวยงามมากจ้ะ ใครสนใจอยากได้เป็นเจ้าของทักเลยมานะจ๊ะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์จ้ะ สวยจริงจ้ะสวยจริง ยังไงอย่ายายพินขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะ